Pinja จะพาทุกคนมาดูค่ะ บรรยากาศทุ่งนาของฟินแลนด์นะคะทุกคนจอดกลางทุ่งนาเลยรถ Pinja เห็นไหม ตอนนี้ไม่กล้าขับลงไปข้างล่างนะคะ เพราะว่า ทางเพิ่งจะเหมือนแฉะๆสักหน่อยเนาะ ข้างล่างเป็นแม่น้ำค่ะทุกคน สวัสดีจากประเทศฟินแลนด์ดินแดนขั้วโลกเหนือจ้า วันนี้ Pinja จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศของทุ่งนาประเทศฟินแลนด์เป็นยังไงค่ะ อุ้ยประเทศฟินแลนด์คือมีทุ่งนาเนาะจ้ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศในช่วงฤดูหนาวนะคะ กับฤดูสปริงแตกต่างกันแค่ไหนค่ะทุกคนเนาะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่หิมะละลายหมดแล้วเรียบร้อยค่ะ อากาศอยู่ที่ 10 องศานั่นเองบรรยากาศดีมากทุกคนค่ะ ท้องฟ้าเริ่มแจ่มใสนะคะ มีแสงแดดค่ะ ทุกคนอากาศก็อบอุ่นเนาะนกก็ดีใจบินกลางปีกอย่างสนุกสนานเลยค่ะ ต้อนรับกับแสงแดดและอุณหภูมิที่อากาศอบอุ่นขึ้นมาค่ะทุกคนเนาะจากที่ประเทศฟินแลนด์เรามีฤดูหนาวประมาณ8 เดือนนะคะ ทุกคนแล้วก็หิมะเยอะมากค่ะ การรอคอยที่แสนนานของทุกคนและก็สัตว์ป่านานาชนิดค่ะทุกคน พอเริ่มเข้าสู่สปริงโอ้โหมันตื่นเต้นมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังจะเป็นแม่น้ำค่ะ เดี๋ยว Pinja จะพาทุกคนเดินลงไปดูเนาะว่า น้ำเริ่มใสแจ๋วค่ะ แต่ก็ยังเย็นเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเนาะก็ไม่ได้ถึงขั้นหนาวขนาดนั้นค่ะ เย็นๆค่ะเนาะไปดูกันค่ะ เดี๋ยว Pinja จะพาไปดูวิวบรรยากาศของแม่น้ำกึมมิโยกินะคะ ที่ว่าอยู่ละแวก ในเขตที่ Pinja อยู่เนาะ ก็แม่น้ำกึมมิโยกินี่คือยาวมาก ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทยคล้ายๆแม่น้ำโขงค่ะทุกคนเนาะ ยาวไปจนถึงบ้าน Pinja เลยค่ะ ตรงนี้จุดตรงนี้ห่างจากบ้าน Pinja ประมาณ 7 กิโลเมตรนะคะ แต่ว่าแม่น้ำกึมมิโยกิคือยาวไปจนถึงอีกอำเภอหนึ่งค่ะทุกคนเนาะเป็นแม่น้ำที่ยาวมากในประเทศฟินแลนด์ค่ะทุกคนเนาะ ก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงสปริงค่ะ ใบไม้ผลิค่ะทุกคนเนาะทุกอย่างก็เริ่มสวยงามค่ะ ใบไม้เริ่มผลิใบแล้วก็แสงแดดก็เริ่มส่องขึ้นมาค่ะทุกคนเนาะ เดี๋ยว Pinja จะพาไปดูบรรยากาศค่ะ อันนี้คือเป็นทุ่งนานะคะ เป็นทุ่งนาของฟินแลนด์ค่ะเขาปลูกข้าวอะไรเขาปลูกข้าวอะไรก็คือเขาจะปลูกข้าวสาลีข้าวโอ๊ตค่ะสำหรับทำขนมปังนะคะไปดูกัน คือเป็นแม่น้ำจ้ะทุกคนเป็นแม่น้ำเนาะ ถามว่าเล่นน้ำได้ไหมได้จ้ะเล่นน้ำได้จ้ะแล้วก็ตกปลาได้ค่ะทุกคนเนาะ แต่ว่าสถานที่แบบนี้นะคะต้องเขามีเจ้าของค่ะทุกคนเนาะอย่างที่ Pinja เคยบอกเลยเขามีเจ้าของค่ะมามั่วไม่ได้นะที่จะมีสะพานลงไปหาแม่น้ำมาจ้ะเนาะ มานั่งของเขาไม่ได้ค่ะเขามีเจ้าของเนาะ ที่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ที่ของ Pinja หรอกค่ะเป็นที่ของเพื่อนสามีค่ะ Pinja ก็เลยมายืน เล่นได้ถ่ายรูปได้หรือจะมาเล่นน้ำตกปลาก็ได้จ้ะมาย่างบาร์บีคิวกินก็ได้นะคะทุกคนเนาะ จริงๆแล้วประเทศฟินแลนด์นี่บรรยากาศความเป็นธรรมชาติของเขาคล้ายๆประเทศไทยค่ะทุกคนเนาะ แต่บรรยากาศสภาพอากาศอุณหภูมิความหนาวเย็นหรือว่า อุณหภูมิความร้อนความอบอุ่นจะค่อนข้างต่างกันนิดนึงค่ะทุกคนแต่ว่าความเป็นธรรมชาติคล้ายๆบ้านเราแหละค่ะแต่ว่าประเทศฟินแลนด์ค่อนข้างรักษาธรรมชาตินะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> รักษาความสะอาดแล้วก็ อนุรักษ์ธรรมชาติจ้าทุกคน โอ้ยเนาะนั่นแหละเนาะเข้าใจตรงกันนะคะ ก็เลยจะน้ำใสไม่มีขยะค่ะ แล้วก็พวกพื้นระหว่างนี้ไม่มีขยะค่ะ มีคนมาเล่นน้ำนะคะ มีคนมาย่างบาร์บีคิวแต่ไม่มีใครทิ้งขยะค่ะทุกคนเนาะเขาเก็บไปทิ้งที่บ้านค่ะไปเดี๋ยว Pinja จะพาไปดูว่ามีผักอะไรมั่งเอ่ยที่กำลังงอก ยังไม่เยอะนะคะ บอกไว้ก่อนสถานการณ์ตอนนี้ก็คือสปริง สปริงยังไม่มีอะไรงอกเยอะค่ะทุกคนไปดูกัน สรุปแล้ววันนี้ก็เลยไม่ได้พาไปดูผักนะคะ ทุกคนต้องขอโทษจริงๆค่ะรถ Pinja จมค่ะล้อจมขี้โคลนค่ะไม่สามารถขับขึ้นไปได้นะคะ ก็เลยต้องโทรเรียกให้เพื่อนสามีกับสามีมาช่วยดึงรถขึ้นค่ะทุกคนต้องขอโทษจริงๆนะคะก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ กดติดตามนะคะกดไลค์และกดแชร์ค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยว Pinja จะพาไปชมดอกไม้สวยๆแล้วก็พืชผักที่กำลังงอกค่ะในช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะต้องขอโทษจริงๆนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมวิดีโอของ Pinja ค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ